นี่เธอ ทำไมไม่มาทำความสะอาด
มีคนเก็บอยู่แล้วเราจะมาเก็บทำไม
เฮ้ยฉันกดมากๆ
บ้านเราไปเล่นกันไหม
โอเค เธอเราไปเล่นกันเถอะ ไก่ย่างถูกเผา ไก่ย่างถูกเผา มันจะโดนไม้เสียบ เสียบตูดซ้าย เสียบตูดขวา ร้อนจริงๆร้อนจริงๆร้อนจริงๆ
ตอนนี้เราเล่นเกมอื่นได้หรือไม่
เล่นเกมอะไร
เกมคอมพิวเตอร์ไง
โอเค งั้นเราไปเล่นกันเถอะ
ฉันอยากไปเล่นเกมกับเพื่อน
คอมพิวเตอร์ คอมพิวเตอร์เตอร์คอมพิวเตอร์ คอมพิวเตอร์เตอร์คอมพิวเตอร์ คอม
กลับบ้านเรากลับบ้าน
ใช่ โอเค ฉันต้องไปห้องเรียน ฉันต้องไปเอากระเป๋า
มากับฉัน
เขาไม่อยากเล่นกับฉัน
เฮ้ย นี่ใครทำรองเท้าของเรา จริงสิ เราโกรธมากเลย
เราทำรองเท้าของพวกนั้นสำเร็จฮ่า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 
นี่เธอ เธอทำรองเท้าของพวกเราใช่ไหม
เปล่านะเปล่านะเราไม่ได้ทำ
เธออย่ามาโกหกเราเรารู้
จริงๆเราไม่ได้ทำ นี่เราขอเล่นด้วยได้ไหม
ไม่ เธอเป็นคนทำรองเท้าของพวกเรา ป้าเราไปกันเถอะ
อืมอืมอืม
นี่เธอเป็นอะไร
ก็พวกเธอไม่ให้ฉันเล่นด้วยไง
พวกฉันขอโทษ ฉันไม่คิดว่าพวกเธอจะเป็นอย่างนี้ เราไปเล่นด้วยกันนะ
ไป ขอโทษฉันผิดไปแล้ว
ไม่เป็นไร ฉันก็ขอโทษเหมือนกัน
กงไหม
สนุกไหม
สนุก
สนุก